สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นการฝึกคอร์ดในทางเดินคอร์ดการเดินและการตีคอร์ดอีกแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นนะครับคอร์ด A นะครับ A sharp A minor เนาะตัวนี้ A เป็น A flat นะ ครับ F sharp minor แล้วก็คอร์ด B flat minor ครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไป E flat ครับ คือตรงนี้ กดมัน D นะ D ช่อง2ครับเลื่อนมาก็จะเป็น E flat นะครับถ้าอยากให้เต็มฟอร์มนะครับแล้วก็เอานิ้วชี้มาทาบนะแล้วก็เรียงขึ้นไป แล้วก็ลงมา A flat ได้เลยนะครับแบบนี้หลักการนี้ก็จะง่ายนะครับทีนี้นะครับเช่นเคยนะครับเนื่องจากเป็นคอร์ด ทาบนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่ครูตั๋วได้ ให้ฝึกนะครับเราก็จะมาฝึกทีละคอร์ดเชื่อมไปอีกคอร์ดหนึ่งเช่น A flat เลื่อนไปหาคอร์ด F minor นะครับตัวขออนุญาตนะครับปรับ tempo ขึ้นให้เร็วสักหน่อยหนึ่งสัก65แล้วกันนะประมาณนี้นะ two three four A flat F minor F minor A flat F minor A flat F minor พอฝึกได้แล้วนะครับพอได้ทีละตัวทีละตัวทีละกดทีละข้อทีละข้อแล้วทีนี้เรามาฝึกนะครับ ด้วยการละกันเนาะอาจจะฝึก A flat ไป F minor นะครับ A minor ไป B flat แล้ว B flat ไป E flat นะครับหรือว่า A flat ไป E flat นะครับไป D flat ทีละ3ก็ได้หรือว่าเอาเป็นทีละ4ก็ได้นะครับแต่สุดท้ายต้องลงคอร์ด A flat ตรงนี้นะ พอฝึกหรือว่าอาจจะฝึกทีละคอร์ดก็ได้นะเช่นคอร์ด D flat ไปหาคอร์ด E flat เนี้ยในมือใหม่ยังไม่กดไม่ได้เนาะนิ้วก้อยอาจจะไม่ถึงเงี้ยแล้วก็แบ่งฝึกมาเป็นลักษณะ เล่น ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้คุณตัวก็จะมาพามาฝึกทีละแบบนะครับ โดยการนะครับ ฝึกนะครับ อัดนะครับสิ่งที่ คอร์ดที่อยู่บนกระดาษนะครับลงไปใน โทรศัพท์หรือว่าลงไปใน drum looper ก็ได้นะครับเพื่อจะเป็นการ feedback ตัวเองเนาะ two three four A flat F minor D flat E flat A flat F minor E flat ตัวผิด E flat คุณตัวเอาสถานการณ์จริงนะครับสังเกตเนาะ สถานการณ์จริงคือเมื่อกี้มันหลุดไปคอร์ด D flat ตรงนี้นะครับ นะครับ ย้อนมา A flat A minor D flat ใหม่นะครับD flat มีอาการหลุดนะครับครูตัวก็ย้ำเสมอครับ คอร์ดไหนหลุดเราต้องแก้คอร์ดนั้นนะครับเช่นคอร์ด E flat นะครับไปคอร์ด E flat นะครับหรือว่าคอร์ด F minor มาคอร์ด D flat อาจจะผิดตรงไหนทีหนึ่งเปลี่ยนไปทำเช่นครูตัวซ้อมมาจาก F minor นะครับมา D flat นะครับ F minor ตรงนี้นะ D flat ครับตัว ซ้อมมาใหม่นะครับ E flat ครับตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มา เมื่อเราเห็นรายละเอียดมันผิดแล้วนะครับเราก็อัดใหม่ครับทีนี้ครับone and two and three and four and ตัวทีนะ ตัวทีนะ เบอร์ อัดใหม่นะครับจาก A flat มาใหม่นะ one two three four F minor E flat minor E flat ย้อนมา A flat ครับ F minor E flat ครับ E flat A flat ก็มาเช็ค นะครับอาจจะเอาเมโทรนอมออกก็ได้เนาะ E flat นะครับ แล้วย้อนมาใหม่ A flat F minor D flat E flat แล้วก็ A flat ลักษณะนี้นะครับเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีความเข้าใจและการหลักการในการฝึกไปมากขึ้นนะครับแล้วก็มันจะทำให้เรานะครับมี feedback ที่เราเล่นแล้วก็เราก็จำโน้ตได้เล่นแล้วก็ฝึกได้นะครับแล้วก็เล่นแล้วก็จำในสิ่งที่เองทำผิดหรือว่าทำถูกยังไงนะครับแล้วก็มันจะได้ยิน sound เสียงที่เราตีคอร์ดมาด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครูตั๋วก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับขอบคุณครับ